สวัสดีครับ ជូនកៈ ជំរាបសួរ ម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាបាទ ដល់រដូវខែបិណ្ឌ រដូវដូនតា ភ្លេងលលឹម ជាប់គ្នាមកបាទ កូនចៅសព្វថ្ងៃគួយធ្វើឲ្យដូនតាគិតនៅចាំเนอะนะครับ อย่าทำให้ท่านต้องรอคอย ท่านต้องอ้างว้าง ในภพภูมิที่ยังมีชีวิตอยู่ คือคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของเราที่ยังมีชีวิตอยู่ และก็ปู่ย่าตายาย ญาติทั้งหลายที่ได้ล่วงลับดับชีวิตไปแล้ว ไม่รู้ไปอยู่ในภพภูมิไหน ในคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนา มีคติความเชื่อในหลายแง่หลายมุมที่ละเอียดอ่อนมาก บวกรวมกับคติความเชื่อของผี ตั้งแต่ก่อนที่พุทธศาสนาจะเข้ามาสู่ประเทศไทยเรา และก็ผนวกบูรณาการอย่างเป็นหนึ่งเดียวในวิถีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยภาคกลาง ชาวไทยภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก แล้วก็ชาติพันธุ์ย่อยๆ ในแต่ละภูมิภาคก็ตาม ย่อมมีคติความเชื่อเกี่ยวกับบรรพบุรุษที่แตกต่างกันไปนะครับ ปู่ย่าตายายที่ท่านเกิดมาก่อน ท่านให้กำเนิด ท่านสร้างคุณประโยชน์ต่อครอบครัว ต่อตระกูล ต่อสังคมประเทศชาติ ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็รอลูกหลานได้มาพร้อมหน้าพร้อมตา เมื่อตายไปท่านก็รอลูกหลาน ที่จะระลึกนึกถึงทำบุญอุทิศไปให้ ผ่านทางพิธีกรรม ผ่านทางพระสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเทศกาลโดนตาเป็นช่วงเทศกาลที่สร้างความตระหนักให้กับลูกหลานที่เป็นอนุชนยังมีชีวิตอยู่นี้ จะได้ไม่นิ่งเฉย จะได้ไม่เพิกเฉยต่อบุญคุณของบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ญาติทั้งหลาย ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และจากไป จึงมีวิธีการจูนโดนตาให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ คือคุณปู่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ที่ยังมีชีวิตอยู่ พวกเราซึ่งเป็นลูกหลานก็ได้นำเครื่องของต่างๆ ไปมอบเป็นบรรณาการให้ท่าน มีดอกไม้ธูปเทียนเพื่อเป็นเครื่องสักการะขอขมาท่าน ลูกหลานได้ไปรวมพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นการต่ออายุให้กับบิดามารดา ปู่ย่าตายาย เป็นอาหารทิพย์ชโลมใจนะครับ แล้วก็แซนโดนตาก็เป็นการระลึกนึกถึงดวงวิญญาณที่ท่านจากไปแล้ว เราไม่รู้ว่าท่านไปอยู่ภพใดภูมิใด ท่านก็ต้องรอ แล้วก็ในช่วงตั้งแต่วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เป็นวันที่มีความเชื่อว่าคติ ของยมโลกได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณให้มารอรับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลานนะครับ แล้วก็จะให้กลับไปในวันแรม 15 ค่ำ คือថ្ងៃបិណ្ឌធំ เพราะฉะนั้นในวันแรม 14 ค่ำในแสนโฎนตา พิธีกรรมจะทำที่บ้าน ที่รายครัวเรือน รายครอบครัว พอรุ่งเช้าก็ไปทำบุญที่วัดอุทิศส่วนกุศลไปให้ ปัจจุบันก็จะมีหน่วยงานองค์กรทำเพื่อการส่งเสริม เพื่อการฟื้นฟู เพื่อการอนุรักษ์ อาจจะไม่ตรงกับวันแสนโฎนตาโดยตรงก็เป็นได้ แต่ก็ขออนุโมทนาเพื่อเป็นการฟื้นฟูอนุรักษ์ให้กับอนุชนรุ่นหลัง แต่ก็ต้องให้ความเข้าใจว่าประเพณีแสนโฎนตานั้นเป็นประเพณีของครัวเรือนโดยตรง เป็นประเพณีของตระกูลโดยตรง แต่ส่วนในพื้นถิ่นจะนำไปสืบสานเพื่อต่อยอดก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ อย่าให้บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราต้องรออ้างว้างรอเก้อนะ การรอนะมันทรมานมาก มันอ้างว้างมาก เราต้องเข้าใจ ขนาดเรายังมีชีวิตอยู่เรายังเข้าใจว่าความทรมานคือการรอคอย ยิ่งคนละภพคนละภูมิยิ่งทรมานนะครับ ถ้าเราทำบุญอุทิศไปให้เป็นสิ่งที่ดีต่อเราและต่อดวงวิญญาณ และเราก็จะได้หากินเจริญรุ่งเรืองนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ